สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวหลอยพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวข่าวเนาะ เพราะว่าฝนตกมาเมื่อเช้าก็เลยว่า หยุดเบิ่งฝนก่อนมื้ออื่นจังสิเกี่ยว ก็เลยว่าป่าในห้องหน้านะพี่น้องมันมีห้องในข้างหน้านี่นะเขามาสอดเอาสิเบิดแหละป่ามันตาย ป่านะมันตายกองมันเหย่าอยู่น้ำตาพังนะก็เลยว่าพากันลงมาจูบเอาป่าพี่น้อง แท้เขาก็หามได้หามบ่ให้สอดแต่คนน่ะลักสอด ป่าเค็งน่ะหลายพี่น้องแต่ว่า มันเหย่าเนาะน้ำขางนะไปเสเบิ่ง นั่นเด้พี่น้องป่านะเห็นบ่ มันทวนกระแสน้ำมา เขาดูดเนาะ เขาสูบน้ำ ไปใส่ให้นา ผู้ใดห้องนี่สุดยาวหดผู้ เพราะว่ามันเป็นห้องของนาเฮาเด้ เราสามารถสูบได้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันมาปิกนิกนะ เปลี่ยนบรรยากาศพากันลงมากินข้าว พากันลงมากินข้าวอยู่กลางทุ่งมื้อนี้ พูดข้าวของเฮากะ เขาสอดจนสิเบิดมันตายมันเหงาอยู่น้ำตะพังนะเนาะ
สบายดี
บ่อย่างน้อยเขาก็ดูดซะต้องให้เขาเอา
เขาก็เลยสูบน้ำออกก็เลยเอาซะ
ดูดเอาโลดได้บ่ได้
มันกระเทินอ่ะ ฮะ
ในไสในไส
อืม
ปลายัง
ปรากฏ
ว้าวพี่น้องจ้าได้แล้ว
อืม
ตัวแรกแหงอุ้ยปลากด
ปรากฏเหลืองอุ้ยระวังเงียงเด้อ
เห็นมามันกำลังบืนขึ้น
อือ
กำลังบืนขึ้นเลย
ระวังเงียงเด้อ
กับปลาเค็งหน่อยตัวหนึ่ง
อืมตักเหรอ
ระวังเงียง
อืมพี่น้อง
นี่ขึ้นมาจากนี่
มันใกล้น้องใกล้ห่วยเด้
เห็นบอกปรากฏเขาว่าได้ตอนเขามาสอดนะ
อ๋อปลากดพี่น้องปลาธรรมชาติมันในตัวบักใหญ่หนึ่ง
อยู่ในกระเป๋ารถ
นำของเนี่ย
อุ้ย
ตามมาจาก
ป้ามาจากลำคลองเลย
ปลามาจากคลองพี่น้อง ปลายังก็มีได้อยู่ในห้องอันนี้นะ พอมันหลัดมาใส่กันปลาย้อนปลายังก็มี
นี่มันเรือเขาซื้อได้นี่นะเขาถอดเขายัง
มีหอดป่ามึก
ปลายังเอ้ย
จับจับปลามือเปล่า
โอ้ ม่วนแด้ขนาดนี้
มันลงไปในนี่ไปจักนี่
เอา
ตะกี้แหงร้ายแล้วกันเขาบ่เห็นเนาะ
นี่
ข่าวยังเต็มให้หน้าพากันมาสบายใจเซ้ย
อ๋อ
ไม่เป็นไร
คันเขาบ่สอนแห่งเจ๊กสิได้
ฮึ
อืมปลา
ร้าย
ปลาปลาตะเพียนหรือปลาขาว
ขาว
ปลา
ปลาขาว
ปลาขาว
ตัวนี้บ่ยักที่เห็นในหานะซ้ำนี้แหละ
ก็เออเจ้าพ่อนเห็นมันนะเอาใจเย็นตัวตัวใหญ่
อืม ได้อีกแล้ว เอาสิมากินข้าวแบบ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมถ้าแนมเห็นหัวบูดๆอ่ะ
งมป่า
น้ำใกล้เบิดแล้วล่ะ
ปลายัง
ไปจ่อมึงน้ำละ
เฮ้ย
อ้าวปลาดุกปักเด้อ
เออ
เอ้า
นี่นี่นี่ตัวนี้โอ้ปลาดุกใหญ่ตัวนี้เอาสามตัวสามตัวเห็นมั้ยสามตัวสามตัว
โอ้โหกระย่ามันนะ
จับจับนะ ป้าป้า
ปลาเขาออก
วางลงไปนะไปบ้าน
ใช่ <laughs> อีพ่อตื่นเต้นก็มู่พี่น้องเอ้ย
ปรากฏต้องเป็นสิบเช้าผู้นี่นี่ โอ้ลายนี่เป็นเช้า เป็นมุ้งเลย
ได้ยีดอกใจเย็นๆ ปลาดุกพี่น้อง
นี่โตพอดีกินท่าน
พูด ปลาโถ พอน ปลาดุกนานะจ๊ะ
หลายอีดี
ทุกคนพูด
คันเขาบ่มาสอดให้กว่านี้ว่ะเต็ม
เออเขามาสอดอันนี้เขาก็เลยเผาลงมาเผามาเอา
ท่านเต็มมาเนี่ย
น้ำบกแล้วพี่น้องเอางมว้ายเฮ้ย ป่าตัวใหญ่ขนาดมันเป็นยังไงนะ
จะถือยังกัดกระปูกัด
ตายแล้ว
มันบ่ทันตาย
ผ้าพัน
ผ้าเขาเรียกพันหมาดหมาดนั่นอยู่คือมันตรงนี้
ผ้าเขาพัน พวกขี้มาขี้กาวพี่น้อง
ยังสดๆเลย
เขาบริโนอนเขาเลาะซอดอุ้ยป่าอย่างนี้วะ
ไปย้อนบ่
บ่ย้อน
ปลาย้อน ปลาย้อนแล้วก็ปลาขาวอันนี้ปลายังวะ
เขาห้อยอยู่ปะดุ
แซ่บเด้อปลานี่จักปลายัง
ปลาตาดำ
ปลาตะดับตะแดงปลา
ว่ามึงปลาดุกทุก
ได้ยุปลาดุก
เด้สองตัว
นี่พี่น้องปลาดุกนา แล้วก็มีปลาข้าวมนน่ะเด้นะ พอน
ปลาขาวม้วน
เฮ็ดเพเว่นะเอาเลย ปีนี้บ่มีกุ้งแล้วปีแรกได้กุ้งหลายหลายเลย
มันสิเราอยู่น้องไงคุณคุณ
มันอันนี้เฮาจูบน้องนี่ก่อนเนาะ
ตัวติดตัวนี้ตัว
ยังอยู่น้องหนึ่งเลยพี่น้อง
บายยังวะ อ่ากระเจ้างมก่อน
เอาไปจับออกแต่
นี่เนาะ
เอากระทังตัวไหนอยู่พุ่นบ่
ไปเขาหามจับไป
นี่พี่น้อง ว้าว
จับอันนี้ได้กูหนึ่ง
พี่น้อง น้ำมันพันบกคักซ้ำเนาะ น่าสิจุว้ายปลาดุก อืมพี่น้องปลาดุกตัวบักใหญ่นึง
เห็นภูตัวเดียวเห็นหัวโผล่
ตัวเดียวบ่ เดี๋ยวสิลงไปงุมนะบ้านนี้
งมบาด
งุมน้ำเก็บมาหอยน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวต้องเอาสวิงเลย
ได้มันตายนำเลย
เนี่ยมันตายเขาสอดเนาะ โอ้ย ตายซ้ำ ได้อีกแล้วจ้า ว้าว ปลาขาวบ่
อืม
จะปลายัง
ปลาสู
ปลาสูตร ปลาตัวมันตายไว้เฮาก็สิ มันอาจจะแยกนะ
นั่นดิ
ว้าวพี่น้อง
ใหญ่กว่าเก่า
<laughs> อืมปลาตะเพียนบ่นี่กระปูก็เอาเด้อ เอาเบิดพี่น้อง ปูหอย เร็วมาเร็วมาเร็วอ้าวปูทั้งหลังปู
โอ้
อืม
เก่ง
ปูทั้งปลาเค็งทั้งอันปลาขาว
เก่งสามสี่ตัว เออ
บ่มีปีงเด้อพี่น้องบ่มีเลย
โอ้กระปูสองชั้นโต
โอ้กระปูลายกระปูกระมันมัน โอ้ได้อีกแล้ว
มันน้ำคุณ เดี๋ยว
เตยขึ้นมาเลือก
เห็นอีกเลยเห็นเลยสองชั้นโต
ถอกออกถอกให้เตยเลือกนี่ถอกให้กระตาเละนี่ ถอกลงบนน่ะเออ
เดี๋ยวเอาเด้อ
ปลาขาวปลานะใส่กระซ้ำมาเด้อเตย ปลาขาวปลานะใส่กระซ้ำไว้ผู้ ปลาน้อยนะใส่กระซ้ำ น้ำมันยังลายอยู่นี่นะ
บัดกวนมันขุ่นแล้วมัน
ผู้
ปลาขาวมันจะขุ่นน้ำโผล่
ผู้เต็มอยู่โอ้ย ตายเบิดนะป่านี่
โอ้
ว้าว เอาขึ้นมาอีก เทใส่แค่นี้
ไป เอาเลือกเอาเลย
หอยใส่กระทังหน่อย
โอ้มันเงา
โอ้
โอ้เหยียบก็มี
พี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องกินปลาขอน ดู
โอ้ย
เออ เห็นบ่
ทั้งหอยพี่น้องหอยกระลายมึงในหอยนะ ทั้งหอยทั้งป่าทั้งกุ้ง
เอาปลาก่อนนะหอยมาเอามันยังไงก็ได้นะ หอยมันบริอึด โอ้
ว้าว
อืม
มาดูมันไป
ดับเครื่องพอด ปลาดุกมันแล่นเข้าต้อน
ปลาหอยนี่พี่น้องเอ้ย
งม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 พี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวปลาเค็งปลาเค็ง เฮ้ยปลาดุกปลาดุกนะพ่อ
โอ้ยังขึ้นละ
ผู้ผู้ ดุกปลาดุก
ทีนี้ไปใส่
นี่ปลาขาวใหญ่ลงมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหปลาดุกไปอีกสองตัว
ยังปาดไว้ด้วย บ่ได้ซ้ำบ่พอ จับเอา
บ่กล้าจับ
วางมันปักเด้อ เสียวปลาดุกพี่น้องเอ้
ปลาคอกันแนมหนาอยู่
ย เอาไหม
อ้าว
เอาปานไว้ มาเด้อพี่น้องมางมปลาเนาะ งมปลาขอน
ปลามันปลาคือน้ำขีดนะเฮ้ย พี่น้องปลาบู่กันยังมีเลย
มีปลาย้อนปลาบูปลาดุก
ปลาโคด
ปลากดปลาขาว
มีทุกชนิดปลาของ
มันมีปลายุทธปลาฮีปลายุทธหา
ประยุทธ์บ่บ่
เอ้า ผู้เตอร์นะแต่ดับแต่ดับนะ
เป็นไงปรากฏนี่
ใช่
ไม่เป็นปรากฏได้ไงปลายังวะ ปรากฏเนาะ
พี่น้องเอ้ยปลาเพลงนะมันดูดอยู่น้ำขี้ดินนี่ ปลา
เต็มกระซามเต็มแยงบ่
เขาสิใส่ใส่บาทนี่
ใส่ทั้งใส่ทั้ง
ทั้งมา
นี่ น่าตัวนี้ไอ้สอง
ว้าวว้าว ปลาดุกแก๊กไปทางไหนเบิดเลย
พูดไม่แล่นกันทางทางตอนพู
เนี่ยพัน น้ำพันเบิดอยู่
เก่งอ่ะ อ๋อปลาเขา นี่นี่
เฮ้ย
พาไปบ่ได้
โอ้ย ปลาเต็มแยง
นี่ดิเฮ้ยให้ชิมมาเลย โอ้ยน่ะอามแต่ขี้ตก
บ่ได้
ขามไปไหน
นักหมูเขาแห้งหามาที่
เลือกปลาเอาก่อน โอ้
เนี่ยนี่นะครับ
แต่ขี้ตม
มันขึ้นอยู่มันมองต้นนะ
ปลาข้อบ่มีเนาะ
ปลากินเบิ้ล
คอเบิดแล้ว
ปลาสอนแล้วมัน
เห็นปลาคอใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
เห็นอยู่ไหน
พูดมันแล่นเขาตอน
ปลาขาวมันตายไวพี่น้อง เกล็ดมันออกมันก็ตายเลยปลา
แยกเด้อปลาเค็งปลาปลาขาวนะ ขาวมันตายไว้
เฮ้ยประยุทธ์มีวะ
พ่อน่ะประยุทธ์มีบ่ บ่มีพ่อจะเป็นนาง
ปลาบ่หยุดแล้วมีแต่สิไปเรื่อยๆแล้วบ่ปลางม
โอ้โหเต็มอยู่นี่ มาก่อนกันยังอยู่นี่
กระปูก็เอา ปลาก็เอา เอาทุกอย่าง
ปลาขอคือกัน
เออ
ปลาเข็งหรือปลา มันจุดจวดไปจ้า
มันขนาดได้ป่าเนาะ
โอ้ย ปลานาซ้ำมันเลยยาม
ปลานาที่ปลาตา
ปลายามนี่มันเลยพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวนะ
ตัวใหญ่ๆตัวน้อย
โอ้
อุ้ย
ทำผมงมปลาเค็งเนาะ
หาประยุทธ์ก่อนประยุทธ์ไปว่าบ่มี
พ่อกับป้านก็ยังเห็นน้ำไหลลงมาอยู่โอ้ย เต็มแยงอันนี้กับพี่น้อง
ว้าว
โอ้ส่วนร้ายเนี่ยมีแต่ปลาอหยังปลาขาวๆเนาะ
ปลาขาว
ปลาขาวปลาเข็ง
ปลาเข่ง
ปลาขาวปลาเค็งปลาดุก
มันขนาดได้เนี่ยโอ้ไปปิ้งเนาะ
ปลาดุกก็เป็นซาวพุ่นแหล้วพี่น้อง ถ้าแม่นว่าเขา บ่มาลักสอดนี่แฮงได้หลาย เขามาลักสอดซื่อๆ พวกเด็กย่องหลายแถวนี้กับพี่น้อง มาประมาณตีสามตีหนึ่งมา
พวกบ่รับบ่นอน
อยากเอาอยากเอา
แถวใกล้ๆเฮือนใกล้เขาเจ้าเห็น
เด็กพม่านั่นนี่แหละ
อืม
มันคือเด็กลาว
คันเห็นหน้าสิได้จับขึ้นเฮือนพ่อบ้านอยู่
เขาห้ามเด้อพี่น้องเขาห้ามบ่ให้สอดเด้อ
เขาไหม
ห้ามบ่ให้สอดกับมาหาสอดมาหาหยังในหน้าหมู่แล้ว
ว้าว ไอ้มันเป็นเขตทุ่งนาเฮาเลยเนาะเดี๋ยวสิถอก่อน
เดี๋ยวฉลองฉลองเทพพี่น้อง
สิมาบ่
ไปประมาณนี้
อืม
ข้าวทางที่ก่อนยังเลยจ้ะ
ม่วนขนาดพี่น้อง
เก็บหอยบ่านี่ พี่น้องเบิ่งในหอยนะก็ได้ ป่าก็หลายเนาะ เดี๋ยวสิบัดล่างสิให้เบิ่งเนาะป่าเนาะ
หอยก็เต็มอยู่พี่น้อง เก็บหอยบัดนี้ ปลาดุกน่ะมันจักหมุดไปทางใดพี่น้อง
อยู่กับอยู่มันสลาย
ได้บ่หลายปานใด
เฮ้ยแตน
ใช่
เด่น
เอาบาดนี้
โอ้ยหอยผู้มันไต่เขาในเบิด
พี่น้าหอยอยู่ทางพี่
หอยอยู่
มา
เบิ่งในหอยนะ
เพียบหอย
ปรากฏกะแต่ปรากฏตัวใหญ่เนาะ
อืม มีครบเลยพี่น้องในหนองคลองนี่ เดี๋ยวทำปลากดปลาดุกปลาข่อปลาเค็งปลาขาว ปลาปาก ปลารดก็ได้ เดี๋ยวถ่านตอนนี้ยังบ่เห็นมันพี่น้องมันมุดตมเนาะบางโต เฮากินข้าวแล้วยังมาจอบอีก
เขาสิไปล่างแล้วก็สิไปเฮ็ดกินกินข้าวบ้านนี้
แม่น เดี๋ยวถ่าจอบมันอีกจักหน่อยมาจอบยางมันมาจอบกัน มันสิขึ้นมา
ปาดหอยนะ เบิ่งเนี่ย
ไป
ไป
คนขึ้นไปเลือกเดี๋ยวปลาสิตาย
เดี๋ยวสิไปเลือกป้าไปมาละ
ใส่น้ำดีๆ อืม ล้างปลาพี่น้อง
ได้เลย ว้าว
โอ้
มีแต่ป่าขาวกับป่าขะแยง
โอ้มีแต่ปลาขาวเนาะ
หลายป่าเนาะเดี๋ยวสิมาเลือก
อันนี้เขาเลือกเด้อพี่น้อง เขาเลือกแบ่งออก
ล้างเลือกกระซ้ำเลย เดี๋ยวสิเลือก เบิ่งแน่พี่น้องว่าเบิ่งแน่เลย อันนี้นะ ของนี่นะ ป่าใหญ่
อืม ใช่
ตายแล้วนี่ก็เอาออกซะ
ปลาคอใหญ่ตัวนี้แล้วเห็นโอ้
บ่เข้าหายอันนี้
โอ้ บ่
ไม่ใช่หายสองตัว แช่ไว้ มันล่างเลยซ้ำนี่เนาะ
อืมล่างในชำนั้นแล้ว
ไม่เป็นไร มันสิตายก่อนพี่น้องสิถอด
ล่างลายมันตายเลย ปลาขาวมันตายง่ายพี่น้อง
เราจะไปเฮ็ดกินข้าวเที่ยงนะบัดนี้
โอ้ นี่ ปลาขาว
ป่าในห้องเลยพี่น้องอันนี้นะ
ในคลองหน่อย
เออในคลองนี่น้อยบรินาเสื้อป่ามันที่ตัวใหญ่ปะนี่เนาะ เบิ่งในป่ากุดก็ได้ เอามา ในการลงทางไป
เขามาหลักไปขายนั่นได้หลายโลเลยพี่น้อง
อันนี้ปลาดุกกับปลาเค็ง ให้ให้ไปเลย
อืม ปลา เถอะ ปลาซอนพี่น้อง
ปลาดุกกับปลาเค็ง ปลาเค็งกับปลาหมอน่ะเนาะ
ล้างออกเถอะทาง เอาสิกินข้าวอยู่นาพี่น้อง
อืมเอาน้ำมาเลยจ้ะ
ปลาดุก
ว้าแมงดาก็ได้
แมงดาจี๊ดจี๊ด
อะไรวะ
แมงดามันห้องจี๊ดจี๊ดนี่
อ้าโทษเลย นั่นคืออยู่บ้านอาจำนะ
จำแล้วนี่ปลาขาวใหญ่นี่
น่าสิเลือกปลาเออทำมา
ใช้น้ำ
สูงค่ะ
บุคุณดอกตักน้ำที่เทิงๆปุ่น
พี่น้องปลายอนก็ได้
นี่ ปลายอน มาคลองน้อยนี่ก็ปลาขบเด้อพี่น้อง
ปลาบู มีทุกป่า
มีถูกปลาปลาคดก็มี
ยังบ่ได้เบิดได้นี่นะเฮายังสิพาเฮาอันยังสิเอาอันมันยังอยู่
ยังตอนแรง
แค่ยังบ่ได้งม
น้ำยังหลายอยู่เฮายังสิดูดอยู่พี่น้อง แรงสิงมใหม่ อืมปลาเหี่ยแล้วตีน นี่นี่นี่แยงนี่แยงอย่าสั่น หัวแยงหัวแยง ในมือนั่น
ปลาดุกเด้อนั่นเด้อ
ลูกเขานิ้วเลย หายได้เหรอ เนี่ย ถ้าแม่นเขาบ่มาหลักสอดหลัก เยื่องนี่พี่น้องได้หลายขนาดเลย แต่ละเทื่อนั้นระระดับเต็มทั้งสี่
ไม่เอาไปแล้วเนาะปีแล้วนี่เขาก็มาเอาเกี่ยวเขาแล้วปีแล้วนี่ก็มาเอา
มื้อนี้ได้โอกาสบ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเลยลงมาเอาปลาขอน
แม่น ได้บักหลายนึงเนาะ ได้หลายเติบ นี่ป่าปุ้ยเฮ้ย
ใหญ่แห้งเนาะ
ป่ามีแต่ตัวใหญ่เนาะป่าขาวป่า
โอ้ นี่ปลาขาวทางนี้ปลาเค็งกับปลาดุกพี่น้อง
ไปหาเห็ดกินก้อนสวยแล้ว
วันนี้ก็หาเห็ดกินก่อนพี่น้องวันนี้เนาะ
พี่น้องจ้าเดโมนี่สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้ก็ฝาก เบิ่งโฆษณาให้น้ำแน่เนาะไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีผู้
สบายดี
บ่อนเฮาสิไปกินกัน
บ่อนปิกนิกพี่น้องนี่ ต้นบักโฮมต้นบักขาม
มันยังละ